ท่านนะครับ รถเราก็จะออกให้บริการนะครับ ค่าบริการเพียงท่านละสามสิบบาท
หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดที่ทุกคนมาแล้วต้องถ่ายรูปกับหนังสติ๊กอันใหญ่นี้นะคะ
ไม่ใช่ในนั้นเขาให้หยอดทำบุญ
ไปจุดชมวิวผายายเที่ยงนะคะ ตอนนี้เราก็จ่ายค่าบริการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือนักท่องเที่ยวให้ได้อีกประมาณสองคนนะคะ อย่างน้อยๆห้าคนถึงจะออกถึงจะคุ้มค่าน้ำมันนะคะ มีจักรยานให้เช่านะคะ ปั่นคนเดียว สี่สิบบาท ปั่นคู่นะคะ ก็ แปดสิบบาทค่ะ มีนวดด้วย ค่านั่งรถกอล์ฟก็นั่งได้สี่ท่านนะคะ สองร้อยบาทนะคะ วิ่งทั้งหมดครึ่งชั่วโมง สวัสดีค่ะ เตรียมออกเดินทางต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านอาหารบ้านไร่ปลายเนินค่ะ ทานอิ่มแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ ไปที่เขายายเที่ยงกันเลย บนอ่างเก็บน้ำลำตะคองหรือชาวบ้านเรียกว่าอ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะคะ มีจุดร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีจุดให้เช่ารถจักรยานนะคะ รวมถึงรถสองแถวค่ะ รถสองแถวคนละสามสิบบาทนะคะ ไปนั่งสองแถวนะคะ นั่งสองแถวดีกว่า
ทีนี้หูสวยมาก
เนาะ เพียวมากเลยอ่ะ
มันตื่นคนเลย
เพียว เพียวมากเลย
มันตื่นคนอยู่
<laughs> เขาตื่นคนเหรอ หรือเขาไม่คุ้น
ไปแล้วตัวใหญ่
เหมือนตุ๊กตาเลย
ท่านนะครับ รถเราก็จะออกให้บริการนะครับ ค่าบริการเพียงท่านละสามสิบบาท
รถบริการตรงนี้นะคะ ท่านละ สามสิบ บาท ไปจุดชมวิวผายายเที่ยงนะคะ ตอนนี้เราก็จ่ายค่าบริการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือนักท่องเที่ยวให้ได้อีกประมาณ สอง คนนะคะ อย่างน้อยๆ ห้า คนถึงจะออกถึงจะคุ้มค่าน้ำมันนะคะ มีจักรยานให้เช่านะคะ ปั่นคนเดียว สี่สิบ บาท ปั่นคู่นะคะ ก็ แปดสิบ บาทค่ะ มีนวดด้วยนะคะ นวดลอยฟ้าเขายายเที่ยงนะคะ ชั่วโมงละ สองร้อย บาท สนับสนุนโดยโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เส้นทางท่องเที่ยวผายายเที่ยงนะคะ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะไปปลูกป่าลอยฟ้ากันนะคะ ไปยิงหนังสติ๊กนะคะ <laughs> ใส่ลูกหมากลากไม้นะคะ มองไปที่ต้นไม้สิคะด้านหน้าเห็นอะไรคะ จอมปลวกหรือว่ารังต่อรังแตนคะ รอแม่แป๊บนึง โอ้ยนี่ค่ะ จุดชมวิวนะคะ ตรงผาที่น่ะ ด้านล่างนะคะ นู่นน่ะ ถนนวิ่งนะ รถวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวผายายเที่ยงกันค่ะ ไลเคนกลุ่มแผ่นใบ โฟลิโอส มีที่ให้เช็คอินกัน ถ่ายภาพสวยๆ ลงโซเชียลนะคะ จัดทำที่นั่ง ไว้ให้เราได้นั่งพักผ่อนกันด้วย มีหลายชุด ยูเนสโก Global Geopark นครราชสีมา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ Support by บ้านเขายายเที่ยงเหนือ Tourism Community ไปปลูกป่ากันค่ะ ป่าลอยฟ้า ข้างบนลมแรงมากๆเลย ปลูกป่าลอยฟ้าค่ะ
ไม่ใช่ในนั้นเขาให้หยอดทำบุญ ไป
นับหนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ไม่ทำให้ทำไมทำให้ยางมันบิดอ่ะ ทำให้มันดีๆดิ
ดูปลาย ดูปลายอ่างเก็บน้ำตรงนั้นสิ แห้งเลยเนาะ น้ำแห้ง ด้านล่างเป็นถนนมิตรภาพนะคะ แล้วก็เป็นสะพาน สะพานที่เขาเรียกว่าสะพานอะไรนะ ที่ผ่านจุดลำตะคองค่ะ ที่จะเป็นสะพานขึ้นสูงๆนะคะ เอ็ม หก ค่ะ ตรงนี้คือตำนานเขายายเที่ยงนะคะ การเกิดเควสตาโคราช เป็นชั้นหินนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์ค อันนี้เป็นการวิวัฒนาการ จีโอพาร์ค โลกสถิติการปลูกป่านะคะ ของ อี แก ที นะคะ ก็คือการไฟฟ้าแห่งฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีจำนวนต้นไม้ที่ เอ่อ เรียกว่าสูงสุดนะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ต้นนะคะ ปีที่แล้วนะคะ คือปี หกเจ็ด อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นค่ะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดที่ทุกคนมาแล้วต้องถ่ายรูปกับหนังสติ๊กอันใหญ่นี้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ผายายเที่ยง ภูมิประเทศเป็นป่าโป่ง เป็นป่าโป่งต้นไม้ขึ้นสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปข้างล่างแล้วค่ะ เพราะว่าเรามากับคณะเพื่อนๆคณะอื่นนะคะ มารถคันเดียวกัน อ๋อ ใช้เส้นทางออกทางนี้นะคะ เป็นอะไรต้นไม้อะที่มีบ้านอะห้องน้ำเหรอ ซ้ายมือ วันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ มาปลูกป่าที่บนเขายายเที่ยง พร้อมกับชมทัศนียภาพ อ่างเก็บน้ำลำตะคอง หรืออ่างเก็บน้ำเขายายเที่ยงนะคะ ที่ชาวบ้านเรียกกัน รวมถึงจุดชมกันกังหันลมด้วยค่ะ ดูกังหันลมนะคะ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ ผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ
เข้ามาด้วยเหรอ?
เตรียมตัวขึ้นรถสองแถวกลับนะคะ ไปยังจุดข้างบนนะคะ ที่เรามาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาเป็นหมู่คณะนะคะ ต้องกลับพร้อมกันค่ะ ระยะทางจากเมื่อกี้นี้ที่เรามาจนถึงตรงจุดที่พาพี่มาปล่อยเนี่ย ระยะทางเท่าไหร่คะ
ไม่ไม่แน่ใจประมาณ
กี่กิโล
ถ้าอ้อมอ่างด้านบนมันประมาณสองโลครึ่งนะครับ
อ๋อ
ถ้าอ้อมอ่าง อันนี้ก็ประมาณสามโลสามโลครับ
ค่ะ
ไกลกว่ากันนิดนึง
นักท่องเที่ยวเยอะไหมคะแต่ละวัน
ส่วนมากก็เยอะช่วง ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเยอะ
เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์เนาะ
ใช่
มีทั้งมีรถทั้งหมดกี่คันคะ
มีสิบคัน
ยี่สิบ
สิบคัน
สิบคัน
แต่วันปกตินี่ก็วิ่งวันละห้าคัน
อ๋อ อ๋อ กังหันลม กังหันลมนี่มีทั้งหมดกี่ตัวรู้ไหม
มีสิบสี่ตัวครับแล้วรวมสองตัวนี้มีข้างล่างสิบสองตัวครับแล้วข้างบนสองตัวเป็นสิบสี่
อ๋อ สิบสี่ตัว
ครับ
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนาะ ถึงแล้ว มาทางนี้จะใกล้เนาะ เมื่อกี้ที่พาไปส่งจะไกลกว่าหน่อยนึง มาแบบนี้นักท่องเที่ยวก็จะได้แบบได้ทั่วๆเนาะ อ่า ก็คือรอบเขื่อนพอดีแล้วเนาะใช่ไหมได้รอบหนึ่งพอดี อ๋อมีเช่าจักรยาน ด้วย ก็นะคะถามมาแล้วนะคะ ค่าเช่าก็ค่านั่งรถกอล์ฟก็นั่งได้สี่ท่านนะคะ สองร้อยบาทนะคะ วิ่งทั้งหมดครึ่งชั่วโมง มีเช่าจักรยานด้วย แดดร้อน ชวนชมสีแดง เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ได้ยินเสียงกังหันลมนะคะ พัดงืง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 นะคะ แต่เรามองอยู่ด้านล่างนะคะ มองด้วยสายตา เราคิดว่าเขาหมุนไม่เร็วนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าฟังจากเสียงงึงงึงงึงของการพัดนะคะ จะรู้ได้เลยว่า แรงลมมหาศาลทีเดียวค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่มีกฟผ.นะคะ มาช่วยทำพลังงานไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ใช้นะคะ โดยอาศัยน้ำนะคะ อาศัยลมนะคะ อาศัยลม